เพิ่มพลังสติ ด้วยการพิจารณากายในกายกันนะคะ นั่งนิ่งๆหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ปล่อยกายให้สบาย ให้จิตค่อยๆสงบ พร้อมที่จะพิจารณาทีละส่วนกันนะคะ เริ่มต้นจากศีรษะ รับรู้ถึงกระโหลกศีรษะ กระดูกที่โค้งนูนครอบสมอง เลื่อนต่อมาที่เบ้าตา เป็นวงโค้งลึก กลวง กระดูกขากรรไกรบน กระดูกขากรรไกรล่าง เลื่อนไปสู่กระดูกต้นคอ ยังเป็นข้อโค้ง รองรับศีรษะ ต่อเนื่องลงมา ที่กระดูกสันหลัง โอบล้อมด้วยกระดูกซี่โครง ทีละซี่ ทีละซี่ แล้วไหลลงสู่กระดูกสันหลังส่วนเอว ผ่านไปที่กระดูกก้นกบ จากลำตัว ขยับสู่กระดูกไหปลาร้า ที่โค้งยาวเหนืออก ผ่านไปที่กระดูกสะบัก กระดูกต้นแขน เลื่อนลงไปที่กระดูกข้อมือ กระดูกนิ้ว ที่เรียงกันเป็นข้อๆ แต่ละนิ้วแต่ละนิ้ว แล้วไล่ขึ้นไปที่กระดูกต้นแขนอีกครั้ง ผ่านมาที่กระดูกเชิงกราน กระดูกต้นขา กระดูกหน้าแข้ง ข้อเท้า กระดูกฝ่าเท้า กระดูกนิ้วเท้าแต่ละนิ้ว ที่เรียงกันเป็นข้อๆ เราจะเห็นได้ว่า กระดูกตั้งแต่หัวจรดเท้า ประกอบกันเป็นกายนี้ที่เรียกว่าตัวเรา แท้ที่จริงแล้ว ก็เป็นเพียงกระดูก ที่เรียงต่อกันเป็นท่อนๆ ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป สุดท้ายก็แตกสลาย กลับคืนสู่ดิน ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเรา เป็นเพียงที่พักชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้น พร้อมกับใจที่สงบ และปล่อยวาง